สองแม่ลูกขอความช่วยเหลือถูกผัวทำร้ายเคยแจ้งตำรวจแต่เรื่องเงียบบอกให้เคลียร์กันเองล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ที่สภ.เมืองชัยภูมินางสาวอำไพอายุ สี่สิบเอ็ด ปีบ้านเดิมอยู่ที่ตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิปัจจุบันได้มาเช่าห้องอยู่ที่บ้านพลังตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิยึดอาชีพขายน้ำปั่นและกระเพาะปลาน้ำแดงอยู่หน้าโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าได้เดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทหญิงพิมทิชามีทองหลังพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิให้ดำเนินคดีกับนายจรุนจงพลสิทธิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดนครสวรรค์สามีที่แต่งงานอยู่กินกันมากว่า สิบ ปีและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนหลังได้มาประกอบอาชีพค้าขายน้ำแข็งใสกระเพาะปลาน้ำแดงอยู่ที่บริเวณหน้าโรงงานเย็บผ้าและอาศัยอยู่กับลูกสาวห้าขวบและนายจรุนอายุ สี่สิบเจ็ด ปีสามีและบางครั้งแม่ยายก็จะมาเยี่ยมอาศัยอยู่ด้วยต่อมาได้ขอแยกทางกับนายจรุนสามีเพราะทนพฤติกรรมที่นายจรุนสามีตบตีไม่ไหวเพราะไม่ช่วยทำมาหากินวันๆเอาแต่กินเหล้าเมายาบ้าหลังเสพยาบ้าจนเมาจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวก้าวร้าวและยังทำร้ายร่างกายตนเองบ่อยครั้งเป็นประจำตนเองถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บทั้งตามใบหน้าศีรษะและตามลำตัวจนบวมช้ำมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนซึ่งตัวเองอยู่กับสามีคนนี้มาเหมือนตกนรกทั้งเป็นและเคยคิดจะจบชีวิตมาแล้วครั้งหนึ่งแต่มีคนเห็นและช่วยชีวิตไว้ได้ซึ่งเธอก็มานึกถึงหน้าลูกสาวจึงได้เลิกความคิดสั้นนั้นไป นางอำไพภรรยากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อไม่นานมานี้นายจรุนสามีได้มาขโมยเงินที่เก็บไว้ใช้จ่ายค่าเล่าเรียนลูกไปเพื่อนำไปซื้อยาบ้ามาเสพจนเมาได้เกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันและได้ถูกสามีตบตีจนได้รับบาดเจ็บตนจึงมาแจ้งความและกลับไปบอกเลิกกับนายจรุนฝ่ายสามีแต่เขาไม่ยอมเลิกแถมยังเคยใช้ปืนไทยประดิษฐ์และมีดปลายแหลมในครัวมาจี้ขู่จะทำร้ายทั้งแม่ทั้งลูกรวมทั้งแม่ยายที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าเมื่อชาวบ้านห้องเช่าใกล้เคียงเห็นพฤติกรรมไม่ไหวจึงโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาระงับเหตุแต่เมื่อตำรวจมาถึงก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆกับนายจรุนกลับบอกว่าเป็นเรื่องของครอบครัวผัวเมียหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางกลับไปได้อีกไม่นานตนเองก็ถูกนายจรุนสามีซ้อมทำร้ายร่างกายจนสะบักสะบอมต่อมาจึงรุดเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายจรุนสามีให้ถึงที่สุดหลังรับแจ้งร้อยตำรวจโทหญิงพิมทิชาได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองชัยภูมิรุดไปสืบสวนสอบสวนและสามารถจับกุมตัวนายจรุนได้ในบ้านเช่าหลังดังกล่าวขณะเมายาบ้านอนหลับอยู่ภายในห้องเช่าดังกล่าวจากการสอบถามนายจรุนให้การว่าตนเองกินอยู่กับนางสาวอำไพมากว่าสิบปีแล้วมาระยะหลังตนเองตกงานไม่มีงานทำจึงได้มาช่วยภรรยาขายของอยู่หน้าโรงงานมาระยะหลังมักเกิดปากเสียงกับภรรยาอยู่เป็นประจำและมาถูกญาติของภรรยาบังคับให้เลิกกับนางสาวอำไพตนจึงโมโหลงมือกับภรรยาบ้างและได้มาถูกภรรยาแจ้งความจับในเวลาต่อมาซึ่งตนยอมรับว่ายังรักลูกและเมียและตนไม่เคยขู่ทำร้ายลูกเมียแต่อย่างใด หลังสอบสวนจึงควบคุมตัวนายจรูญมาตรวจหาสารเสพติดพบว่าเป็นสีม่วง จึงได้แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดและข่มขู่ทำลายร่างกายผู้อื่น ก่อนส่งตัวเข้าห้องขังดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ